สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมดอ่า normal rank นะ กับ Hero Blood Hunter นั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank ผมเล่นเป็นบัตรฟาร์มป่านะผมเอาเป็น skill สองนั่นแหละนะฮะ เวลา deny หรือว่าฆ่าได้มันก็จะได้เลือดคืนมา แต่ว่าบัตรฟาร์มป่านี่น่าจะยากนิดนึง แต่ว่ามันฟาร์มได้นะครับ ผมอ่าเปิดไว้สองอย่างคือไทยกับสิงคโปร์นะ อาจจะมีภาษาอินเตอร์หรือว่าภาษาอังกฤษกันก็นั่นแหละนะ แต่ว่าหลักๆน่าจะคนไทยเยอะกว่านะครับ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผมจะเน้นเป็น skill สองนะครับ มันจะได้แบบดูดเลือดแรงๆหน่อย เวลาเราฆ่า creep ได้หรือว่า deny ผมจะยังไม่อัพ skill หนึ่งนะครับ หรือว่าใบ ผมจะเน้นเป็นสองสามแล้วกัน skill สองเราสามารถกัด creep ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องอัพให้เต็มก่อนมันถึงจะกัดตัวใหญ่ได้นะ มันก็ไม่เสียเวลาตีมากนะครับ กดใช้เรื่อยๆนะ cooldown เสร็จก็ใช้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่แล้ว แถวบ้านผมเขาเริ่มทำวัดกันแล้ว ไก่ก็ขัน หลวงพ่อก็สวด แจ๋วไปเลยครับ ธรรมะธรรมโมอยู่ในใจ
บัตรบัตรตัดรูนล่างทีเพื่อน
ไม่ทันแล้วครับ ทันเดอร์ตัดไปแล้ว
โอเคโอเคโอเครู้โอบนก็ตัด
โอเคฮะ ด็อกเตอร์ฟาร์มป่า ทันเดอร์ไม่มีเวลอ่ะเออไม่เป็นไรมั้ง
ทำไม draft ฮีโร่กันมางี้วะ
ผมได้เวลอยู่
ฟาร์มหมดเลยมันจะชนะได้ไงวะเนี่ย
ผมจะหยิบเฉพาะตัวที่แบบรู้สึกว่าเอามาฟาร์มป่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไม่กากมากนะครับ ผมเล่น sup ไม่ค่อยได้ normal มัน มันขัดกับตัวผมเว้ย ผมเล่นได้หมดยกเว้น sup <laughs> คือเขามีการเบียดกลางแล้วไง มีฟาโลขึ้นไปบนใช่ปะล่ะ ผมก็เล่นเล่นป่าแล้วกัน แต่ด็อกเตอร์น่าจะฟาร์มดีกว่าผมนะ เพราะ skill เขามัน damage กระจาย damage เอ โอ อี ไง ผมมันต้องตีทีละตัวทีละตัว แต่ก็ไม่น่าจะยากมากมั้ง ผมขึ้นเป็น Stim Boots นะเกมเนี้ย ไม่ออก Ghost Mask นะครับ ผมเน้นแบบตีเรื่อยๆ แล้วก็แบบตีเร็วๆดีกว่า เน้น stack ดีกว่า Ghost Mask มันพิ้วก็จริง มันได้ damage ก็จริง แต่ว่า normal รู้สึกว่าเน้น Stim Boots อาจจะ work กว่า
ทันเดอร์อยู่ล่างนะเพื่อนกำลังตัด rune ได้ rune ด้วย เก็บได้ rune
อืม ประเคนไม้ให้กันว่ะ นึกว่าทำสังฆทาน ถวายไปดิ คือ skill สามยิ่งอ่าเราจะมองเห็นเป้าหมายที่เลือดลดนะครับ หรือว่าเลือดน้อยๆนะ ไม่ใช่เลือดลดดิ เลือดน้อยๆนะครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ ผมไม่แน่ใจนะ เหลือสักสี่สิบเราก็มองเห็นแล้วถ้าอัพเต็มนะครับ
Cherry Popper.
โอเคบนได้ first blood แถมมันจะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ skill สาม
กลางสองนะทันเดอร์อยู่ อยู่กับเป๊ป
ช่วงแรกมันยังไม่เห็นทั้ง map นะ ผมจำได้ว่า patch ก่อนนู่นที่แบบอัพแค่เวลเดียวมันก็เห็นทั้ง map แล้ว แต่ว่ามันไม่มีแบบตีติดคงติดคีนะครับ ไม่เหมือน patch นี้นะ patch ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งเขาช่วงแรกๆนี่มันใบ้ตัวเองก็ได้ใบ้เพื่อนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะได้ damage มา ผมจำได้ว่าผมเคยใบ้แฮมเมอร์ขณะที่เขากด ulti อะโอ้โหแบบทุบยับเลย <laughs> แฮมเมอร์นะทุบผมยับเลย เดี๋ยวรอเลเวลหกเดี๋ยวผมจะไป gank ละไอ้ผมจะหกแล้วเดี๋ยวไป gank
โอเคโอเคแกงล่างดีกว่า
ใช่ gank ล่างแหละ
กลางคงทันเดอร์อยู่ยาว
โน่นเรามาเลี้ยงเฟสพีเคแล้ว
ๆ ผมเข้าไปผมโดนตันผ่าผมตายเลย
บล็อกคลิปเหรอวะ ใช่ไหม โอเคฮะเขาหวอนบล็อกคลิปไว้
โอ้เป๊ปเป๊ปได้ วิ่งเอรูนแฮป
น่าจะเห็นผมแล้วแหละ ผมนึกว่าฟาโรห์เขาจะแบบอะไรให้หน่อยสักนิดนึงก็ยังดีไง โอเคได้ว่ะ
ศัตรูหายไป
เมดเบนกดปวดผมไหมเพื่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กดไม่กดไม่กด
โอเคโอเค
โอเคครับผมกลับมาฟาร์มต่อ มี ulti ค่อยไป gank ผมจะขึ้นเป็นสายแบบ ยาฉะนะครับผมชอบเรียกว่ายาฉะอ่ะ ก่อสะท้อนแท็บเล็ตประมาณนั้น
ขังเลยได้ไหมขังเลย น่าทันอยู่มั้งบัตรกับผม
ผมไม่มีหนึ่งอ่ะไม่ได้อัพมา ฟาร์มต่อครับ
ไม่รู้มาก
ลืมไปแม่งติดคีปด้วยว่ะ ไม่ได้เล่นนาน
น็อกไม่ฟาร์มแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะฟาร์มยาก <laughs> ยืนเลนเฉยเลย เดี๋ยวผมขึ้นเป็นบัตรชาลิตนะครับรู้สึกว่าเรา ใช้ mana เปลืองพอสมควร เดี๋ยวออกบัตรชาลิตดีกว่าผมอาจจะเล่นเป็นมือฟาร์มก็ได้นะ รู้สึกว่ามันตีได้ทีละตัวตีช้าๆเนาะเดี๋ยวออก Thunder Call ดีกว่า
ตัดรูแน่นอนว่ะ เป๊ะไปอย่าอย่าฟาโลถอยถอย
ระวัง
ไปเลย
ulti ให้ผมก่อนก็ได้นะ mana น่าจะพอ ulti อยู่ว่ะ
แต่มันอยู่
ระวัง
ต้องแก้หวานแล้วตัวนี้
ไฟฟาโรเห็นบ้านหลังอะ เออ นั่นแหละ
โทษว่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไร โอเคครับ เมื่อกี้ผมต้องกดบัตรจริตเพื่อเอามานาใบเขาว่าแต่ว่าเลือดเราน้อยไงโดน skill สองก็ตายเมื่อกี้
เป๊ปหายนะ
skill หนึ่งเราเวลาใบเป้าหมายนะตอนนี้นะคือมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็เวลาเราโจมตีมันจะ เพิ่มระยะไอของ skill ด้วยนะครับก็คือตีหนึ่งครั้งก็เพิ่มหนึ่งวิประมาณนั้นแหละ
Okay.
ยิ่งตียิ่งใบนานขึ้นเรื่อยๆอ่ะส่วน ulti ก็เลือกเป้าหมายนะครับ
อืมรู้มากมีหวาน
เพื่อสร้างความเสียหายเป็นเวทพิเศษนะยิ่งเป้าหมาย เดินหรือว่าเคลื่อนไหวมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับมีกระทาฟ้ามันจะเป็นแบบ เอ โอ อี แล้วนะ ไม่ใช่แบบทำเกตล็อกตัวละ
เฮ้ยมีมีใครเข้ากลางได้ไหม
วาร์ปมาบน
ผมใบเฟสให้ทันเมื่อกี้แต่ก็
โอเค
อยู่ดีวะ
ผมมีทัพพายไงผมรอด เป๊ปน่าจะหลุดนะ
อาจจะหา พี เค ในป่าฟาร์มในป่าก็ได้
ไม่หลุดหรอกหลุดเพื่อนมันหยุดแล้วฮันเดอร์เพื่อนมันเห็นปะชื่อเดียวกัน
โอเคครับผมฟาร์มต่อ
มันสแต็กฟาร์มเอาพีเคหรือเปล่าในฟาร์ม
น่าจะใช่อะผมก็คิดว่างั้นนะ ผมว่าจะขึ้นแท็บเล็ตก่อนเว้ยเกมเนี้ยเวลาเขาวงเขา warp อย่างเงี้ยผมจะได้แบบใช้ผลักได้ทำ damage กับ
นั่นไง โดนแล้ว
skill ulti ได้ไง
ไม่ชาร์จเอาได้นะ
โอ้โห mage ผมแม่งกันเวทว่ะ Shaman ว่ะ ซี โฟร์ กูไอ้ แซด โฟร์ ดิไม่ใช่ ซี โฟร์
สวย
มี ulti ปะ
มีมี
ยิงใส่ได้นะ
โอ้
รีบไปนิดนึงอ่ะเมื่อกี้โทษที
damage
ผมอยู่ไกลไปนิดนึงอ่ะ
เอ้ยตัดตัด rune ล่างเพื่อน rune ล่าง rune ล่าง
โอเคครับ ผมขึ้นเป็นมือฟาร์มดีกว่าวะ <laughs> ลนเลยอย่างว่าตัวกูเนี่ย ออกเป็นมือฟาร์มแล้วกันผมขอแบบ save เรื่องการเงินนิดนึงดีกว่า
โอ้โหเมดเบนมึงออกกันเวทชิ้นแรกเลยเหรอเพื่อนโอ้โห
อ้าวมันมันเวทห้าตัวเลยยังไงก็ไม่ตายผมอยู่อย่างเงี้ย แต้มบวกแต้มบวก
มึงมีเกาะกันเวท skill ติดตัวนะเพื่อน
อ้าว แล้วไงอ่ะกูถึกปะล่ะกูออกกันเวทมากูถึกปะล่ะ
จัด จัดไป
เออ คิวไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยไม่ตายโอเคแล้ว
เท่ว่ะ สุดยอดเลย
จ้าบจ้าบจ้าบ
ไม่มีอันตินะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยี่สิบกว่าวิ
อ่าบนระวังเด้อ
เฮ้ย บนบนบนถอยถอย ถอยยาวเลยนะ สามตัวแล้ว
เข้ากลางเหรอวะไม่เขาเปรี้ยวๆวะ อ๋อมีเดอะแม็กแมนอยู่โอเคฮะชัดเจนดี ว่าไงวัยรุ่นเมกาบวกเปล่า
เป๊ปมันอยู่กลางนะเมื่อกี้
ยังไม่ พี เค ไง
สามตัวเลย
ผมรอเติมบนดีกว่าวะมีอันติ บนจะแตก
ไปอยู่ล่าง
โอ้
จบแล้วจาน เมื่อกี้ทำอะไร <laughs> พุ่งใส่คลิปอ่ะ <laughs>
สองรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฟดเฟดได้นะเพื่อน ผมมี แต่มันไม่มาแล้ว
ไม่งั้นผมอาจจะออก บาเบลหรือว่าเมนเมลก่อนนะครับออกก่อสะท้อนก่อนนะ
ฟาร์มให้เพื่อนเข้ากลางทีเพื่อน
เราได้ stack แล้วก็ได้เลือดด้วยไง คือมือฟาร์มแม่งยังไงก็ต้องมีเว้ย
มันปล่อยอ่ะเนี่ยไม่กันนะ
เออของมันต้องมีอ่ะ ไอโซเห็นเปล่า เห็นป่ะเห็นป่ะ โคตรสะดวกเลยเว้ย skill สามผมอะแต่ว่าเพื่อนน่าจะทำอะไรไม่ได้ คลิปใหญ่ผมว่าผมฟาร์มน่าจะได้อยู่มั้ง
ปล่อยแชร์นะ
ラジオがヘルボンネの塔を壊したよ。
ดูดูทันเดอร์อันติกูดิ <laughs> สามวิเลือดเต็ม
ไอสัตว์มึงมีการเวทสองชั้นนะเพื่อน
<laughs> ไอ้สัตว์มันอันติมาสามวิเลือดก็เต็มเหมือนเดิมเลย
จัดไปวัยรุ่นเมกา อันติโดนปะ
เอาได้นะเอาได้
อ้าวตายซะงั้น สวยจาน
ไม่โดน
ฟาโลไม่น่าขังเลย
ก้าวเดียวเองไม่โดนนะโทษที ก้าวเดียวเอง
ผมจะไปอันตีอยู่แล้วไม่น่าขังเลย
เวลาขังก็กดออกหน่อยดิถ้ามันขังเฟลอ่ะกดออกได้
กดไม่ทัน
กดออกเลย
อืมกด skill อีกรอบนึงก็ออกแล้ว
カフェルボーネの塔を壊したよ。
โอเค
ขนาดฟาโลผมยังต้องออกมือฟาร์มอ่ะคิดดูดิรวยขนาดไหนอ่ะมีชาวแมนไม่พอออกมือฟาร์มอีกอ่ะ เพราะฟาโลรวยกว่าผมอีกอะเนี่ย
เฮ้ยกลางว่าไง มีอันตีนะ
ไม่ได้เด้อ
เฮ้ย
เยอะอยู่นะ
เป๊ปมาแล้วมั้งป่านนี้ พี เค นะ
เป๊ปน่าจะ พี เค แล้วแหละ ผมว่าจะขึ้นแท็บเล็ตแล้วว่ะจังหวะเมื่อกี้มัน จังหวะเมื่อกี้เขาวับได้เลยไง ดันลึกๆได้ผมรอเติมอยู่
เอฟ พี เค กลาง
โอ้โหผ่าทีรู้เลย
โอ้โห สาระวังแล้วนะเมื่อกี้
レジェンダリー。
อ้าวเกมพีกอ่ะเอาดิอ่ะ จัดไปจัดไปวัยรุ่นเมกา ไม่ได้ละ <laughs> ล็อกมารับ ก็ให้น้องเข้ามาคือตัวเรามันเป็นตัวหนึ่งที่แบบ
โตโต ซื้อหวานหวานหวานแถวแถวนี้หน่อยดิ
ยืนแรกอ่ะเออถ้าฆ่าเขาได้เราก็ได้เลือดเราก็เล่นต่อได้ไงแต่ถ้าแบบฆ่าเขาไม่ได้เราก็นั่นแหละจบ
เนี่ย
ผมเคยพูดไประหว่างมือฟาร์มใช่ไหมว่าโยนใส่ตัวเล็กมันจะ ทำให้เรา ได้ตังค์เวลาตีตัวใหญ่แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันก็จะได้น้อยไง
กำลังไปกำลังไป
ก็ต้องเลือกเอาระหว่างตังกับ อี เอ็กซ์ พี นะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ mage ได้ rune cap แล้ว น่าจะฟาร์มยาวๆแล้วมั้งเนี่ย ผมขึ้นไปกันบนก่อน
เฮ้ยช่วย
เรียบร้อย จะออก Poison Box ซะงั้น ผมคิดว่าหน้าตรงตรงกลางน่าจะมีคนมา หมาปะวะขอดักดูแล้วกัน
攻撃だね。
ผมน่าจะใกล้ได้แท็บเล็ตแล้วปะ เหลามันเลย
โคตรสโลว์เลย
<laughs>
รอรอรอบนเพื่อน
ระวัง
เนี่ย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 
มันซ้อนทันมันซ้อนทันไม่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 เอา ไม่เอานี่วัน
อ่ะรู้อยู่รู้อยู่
บอกแล้วนะไม่เอานะ
นี่ว่าไงเพื่อนเนี่ย
โอ้โหล่อเมดเบน ตายอยู่ดีว่ะ
หืมแบทแมน
อืมตายเถอะถ้าขนาดเนี้ยต้องตายแล้วแหละ
โดนดักหน้าวะ
แม่งเป๊ปคอมโบ ด็อกเตอร์ตาม อันเดอร์ตาม
แคท มันตายแบทแมนไง
ดันกลางได้
เดี๋ยวรอแท็บเล็ตก่อนลูกพี่เดี๋ยวรู้จักเลย เจอบัตรอ่ะมันเวลาเจอบัตรพกแค่วาร์ปเราก็รอดแล้วนะเว้ยถ้าเราไม่มีแท็บเล็ตอ่ะ
จริงๆเลือดกูมีแค่เก้าร้อยห้าสิบนะแต่แบบคอมโบไม่ตายด็อกเตอร์เข้ามาก็ไม่ตาย
เวลาเขาแบบไอ้นี่เราก็แท็บเล็ตได้ไง
เกาะเกาะกันเวทเบาๆอะครับยี่ห้าครับ
แถมมันทำ damage กับ ulti ด้วยเพราะว่า ulti มันคิดเป็นระยะทางเพราะว่าเราแท็บเล็ตไปมันก็พุ่งใช่ป่ะล่ะ คิด damage อะ ผมอาศัยยืนแบบตีได้เรื่อยๆอ่ะไม่ไม่ต้องแบบ damage จี๊ดมากแต่ว่าเดี๋ยวออก ยาฉะอยู่ดีฮะออกสามสีสามสี บี เค บี ก็น่าจะของโอเคครบแล้ว ไม่งั้นก็อาจจะออกแบบเกนจูโร่คอนตันก็ได้แล้วแต่นูไฟเบดก็ดีเหมือนกัน
โอ้ยเฮียตันสาม
โอ้ผ่าอีก
โอ้พาย ดันได้ผมมี double นะ
จัดไปดิ
レジオがヘルボーネの塔を壊したよ。
ผมไม่แชร์วะเพื่อน ไม่ใช่
เดี๋ยวหวานให้เดี๋ยวหวานให้
早く助けて。
กันบนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อน
てへへ、出ない。
ผมลืมเปลี่ยนอนาเซอร์ว่ะ <laughs> มีขู่มานี่แม่ง <laughs> ขัดกับบุคลิกตัวเองใช่ไหม ดูกูไม่หน่อมแนมเลย ผมขึ้นเป็นไอซ์แมนก่อนแล้วกันนะครับผมอยากได้ เลือดเยอะกว่านี้หน่อยอยากได้ stack stack หน่อย มันไกลไปอ่ะยังไงผมก็คิดว่าผมน่าจะซ้อนไม่ทัน เออ มานาลีฟไปดิ เออเก็บสองไปดิ
เด็กๆไปน้อง
ฟาโลแบบเวลเยอะด้วยนะผมคิดว่าแบบน่าจะเล่นสบายแล้วแหละเขาเลเวลเยอะอะสิบสิบหกวะ จะขึ้น hard ด้วยเนี่ยอะ รวยขนาด หอกไอซ์แมนมามันมันก็ได้ damage นะครับมันได้มาสิบหน่วยมั้งถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะได้มาสิบหน่วยนะ อืมได้โจมตีสิบ ได้ strength อีกสิบหกตี slow อีกโอเคฮะถือว่าเป็น ถือว่าดีเลยอะไม่รู้ว่าเดอะแม็กแมนซ้อนกลางทันเปล่า
รอเอาได้นะตรงนี้นะ
ได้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  mage ถ้าได้ rune cap นี่แบบเป็นอะไรที่แบบ ฟาร์มสบายนะได้เร็วๆไม่ไม่ต้องช้ามากสักสิบสี่สิบห้า normal เนาะ ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยครับ สิบห้าสิบหกประมาณนี้แหละสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่า อย่าเกินนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันเล่นยากจริงๆเขาควรได้นานเว้ยแต่ว่าเขาไปออกไอ้นี่เว้ย
โอ้โหเฟด
もういじめないで。
ไปออกเป็นชาแมนไง
もう好きになった。
มันก็เลยได้ช้ากว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวแม็กแมนโอ้โหพี่พี่ออกขวัญตีกระจายแล้วพี่อยากจะออกม็อกอีกเหรอ เกินไปเปล่า เอาให้สุดเอาให้สุด วัยรุ่นเมกา กะแบบว่าวิ่งเผาด้วยอะทำ damage แบบ damage ม็อกอะ rune cap อีกอะโอ้โหแบบสุดเกิน รอมี ulti อะถ้ามี ulti น่าจะนี่ได้
ネジはカエルボーニの塔を壊したよ。
คอนตันก็ดีนะครับจังหวะเราตีแรกอะหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ฟาโลผม hard ว่ะโอ้โหแบบ กันเวทปุ๊บมือฟาร์ม hard เลย จ้าบชิบหาย โซผม rune เคเวอร์ <laughs> คือจริงๆเขามี skill สามไว้ไม่จำเป็นต้องออกเว้ย ออกน้องกงหน้ากากดีกว่าแม่งเฟี้ยวกว่าเยอะ เราเล่นไม่เหมือนกันเนาะไม่ว่ากันแล้วกันสไตล์ใครสไตล์มันอะ normal ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก แต่ว่าของมันช้าไง <laughs> มันไม่ได้รวยอะจริงๆก็ไม่ควรออกอะ น่าจะออได้แล้วล่ะมั้งเนี่ยขึ้นได้แล้วผมว่านะ ผมหายาชาก่อนแล้วกัน น่าจะเยอะป่ะ
บ้า
อืมมานารีบเลย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ใบไม่ทันอ่ะอดได้แอดซิดอ่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ผมบอกแล้ววาร์ปหนีผมได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้นแหละผมบอกไว้ก่อน รอไป เป๊ปเกิดแล้วนี่ว่ะ เฮ้ย อื้อหือโกงความตาย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยไม่โกงละตาย <laughs> ปวดแอกว่ะ นึกว่าโกงความตายนะเมื่อกี้เอาจริงๆ เออมานาลิฟใส่ไป
มันจะหอมฉุย
แทงใจไว้เพื่อน
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่เด็กๆไปน้อง
อ่าเรียบร้อยทันเดอร์ผมจบเลย จบเลย <laughs> หนีไม่ได้ด้วยอ่ะหนูไฟเบดอีกอ่ะ
なんかヘルボーネの塔を壊したよ。
ไปทันอยู่ปะเนี่ยผมไม่รู้นะ น่าจะทันแหละ
เฮ้ยปล่อยขังปล่อยขังปล่อยขัง โอ้โหขังกูจะตาย
ไอ้ที่
เราต้องคุยกันแล้วล่ะเป๊ปจริงๆจังหวะเนี้ย ต่อสะท้อนไปดิ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากตัวเราชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายจ้า
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。